แก้ไขเพิ่มเติมครับ เรื่องสปริง จำได้ไหมสปริงตัวเนี้ย ที่ผมบอกว่ามันอยู่ตรงเนี้ยไม่ใช่นะครับมันจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ รู้ได้ยังไงว่ามันอยู่ตรงนี้มันมียางครับ มียางตัวนี้อยู่ เนี่ยครับมันมีเบ้าอยู่เห็นไหม มันมีเบ้าอยู่ นะมันมีเบ้าอยู่ไอ้ไอ้ต้องหงายขึ้นให้ให้ให้เบ้า ให้ให้เบ้าตัวเนี้ย ให้เบ้าตัวนี้เข้ากับรูสปริง นะครับนี่คือส่วนแก้ไขเพิ่มเติมโทษทีครับพอดี ไม่ค่อย ไม่เคยทำหรอกก็เพิ่งทำก็เลย มั่วๆอยู่พอดีหงายขึ้นมาเอ้าไม่ใช่นี่มันมีตัวนี้ก็เลยก็เลยถูกต้องครับนั่นนะครับนะโอเคสำหรับตัวแก้ไขเพิ่มเติมนะครับอย่างอื่นก็ ทำตามขั้นตอนที่ว่านะครับผมก็จะประกอบและ ผมจะเอาฝาอีกอันนึงมาใส่อันนู้นละ โอเคครับ